วันนี้สามีเจ๊หมูตั้งวงอีกแล้วค่ะ วันนี้เจ๊หมูก็เลยจะมาแจกสูตรกุ้งแช่น้ำปลา เป็นเมนูที่ทำง่ายและเป็นเมนูกับแกล้มยอดฮิต กุ้งสดเนื้อเด้งๆกับกรอบบวกกับราดทานกับน้ำจิ้มรสเด็ด เจ๊หมูบอกเลยค่ะว่าแซ่บซีดมาก ได้กลิ่นหอมๆนัวของน้ำปลากำลังดี ใครหลายคนได้เห็นก็ต้องน้ำลายสอกันไปตามๆกันเลยล่ะค่ะ เมนูนี้เจ๊ใช้งบไม่เยอะเลยค่ะ ใช้ไม่เกิน 150 บาท มาค่ะ มาจดสูตรและวิธีทำของเจ๊หมูกัน ขั้นตอนแรกมาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนเลยค่ะ หั่นซอยพริกจินดาให้เป็นชิ้นเล็กๆได้เลยค่ะ หั่นเสร็จแล้วก็นำมาพักไว้เลยนะคะ ต่อมาค่ะนำมะนาวมาหั่นให้เป็นซี่ๆ เตรียมไว้ก่อนได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อมาก็มาแช่กุ้งกันต่อได้เลยค่ะ นำกุ้งเทลงในภาชนะ ตามด้วยแป้งมัน จากนั้นก็คลุกให้แป้งเข้ากันกับกุ้งดีเลยค่ะ คลุกให้ทั่วเลยนะคะ การแช่กุ้งกับแป้งมันจะทำให้กุ้งมีความเด้งและก็กรอบนะคะ แช่ไว้ 5 นาทีได้เลย แช่จนครบเวลาแล้วก็นำมาล้างน้ำสะอาดเลยค่ะ จากนั้นก็นำกุ้งใส่ภาชนะต่อได้เลย ตามด้วยน้ำแข็ง โซดา จากนั้นคลุกอีกรอบ แช่โซดาต่ออีกสัก 5 นาทีได้เลยนะคะ ระหว่างรอกุ้งเราก็จะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันต่อได้เลยค่ะ นำรากผักชีซอยเทลงในครก ตามด้วยพริกหั่นซอย จากนั้นก็ตำได้เลยค่ะตำจนได้ที่แล้วจากนั้นก็นำกระเทียมลงมาตำต่อได้เลยตำกระเทียมจนละเอียดดีแล้วก็นำน้ำตาลปี๊บลงมาในครกได้เลยค่ะทุกคน ตำจนกว่าน้ำตาลปี๊บของเราจะละลายได้ที่ดีเลยนะคะ จากนั้นตามด้วยน้ำปลา และก็บีบมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวเลยค่ะ ชอบเปรี้ยวแค่ไหนก็ใส่ได้เลยค่ะทุกคน คนให้เข้ากัน จากนั้นก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อมาก็มาทำน้ำปลาที่เราจะเอาไปแช่กุ้งได้เลยค่ะ เตรียมกระทะตั้งไฟอ่อน เทน้ำปลาลงไปเล็กน้อย ตามด้วยน้ำปลา น้ำตาลปี๊บ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะจนกว่าจะละลาย คนให้น้ำตาลปี๊บละลายดีเลยนะคะ จากนั้นรอจนกว่าน้ำปลาของเราจะเย็น พอเย็นดีแล้วก็ไปแช่กุ้งกันต่อได้เลยค่ะ นำกุ้งมาใส่ในภาชนะที่เราจะแช่ ตามด้วยน้ำปลาที่เราต้มไว้ คนให้น้ำปลาเข้ากันกับเนื้อกุ้งดีเลยนะคะ จากนั้นปิดปากภาชนะเพื่อไม่ให้อากาศเข้า แล้วก็นำกุ้งไปแช่ในตู้เย็น 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงได้เลยนะคะ กุ้งของเราจะได้มีความเด้งและก็กรอบค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะกับเมนูกุ้งแช่น้ำปลา เจ๊หมูบอกเลยค่ะว่าสูตรของเจ๊หมูไม่มีกลิ่นคาวเนื้อกุ้งเนี่ยกรอบมากเลยนะคะ ราดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆเด็ดมากแม่ ขั้นตอนการทำก็ง่ายมากกินกันได้ทั้งบ้านเลยค่ะ เมนูโปรดของสายดื่มเจ๊หมูบอกเลยนะว่าห้ามพลาด ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวนผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทาง inbox เพจหรือ LINE ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะคะ